เนื่องจากปัจจุบันนะคะมีการใช้สารเคมีมากขึ้นนะคะทั้งทางภาคอุตสาหกรรม การเกษตร แล้วก็รวมถึงภาคบริการด้วยนะคะซึ่งการใช้สารเคมีเนี่ยมันก็จะสอดคล้องไปกับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของเรานะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยกฎหมายที่เรามีใช้อยู่เนี่ยค่ะเป็นการป้องกันแล้วก็ควบคุมที่ปลายทางนะคะแต่ว่าการมีร่าง พี อาร์ ที อาร์ กำหนดใช้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะเป็น กฎหมายที่จะกำหนดให้มีการจัดทำรายงานแล้วก็เปิดเผยต่อสาธารณะในเรื่องของการเคลื่อนย้ายแล้วก็การปลดปล่อยสารเคมีรวมถึงสารมลพิษที่จะออกสู่สิ่งแวดล้อมทั้งทางอากาศทางน้ำแล้วก็ทางดินด้วยเราจะได้ มีการวางแผนเพื่อที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ เป็นในเรื่องของการรักษาคุณภาพชีวิตของประชาชนด้วยค่ะ ค่ะร่างพระราชบัญญัติ การจัดทำรายงานการเคลื่อนย้ายและการปลดปล่อยสารมลพิษสู่สิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า พี อาร์ ที อาร์ เนี่ยก็คือหัวใจหลักๆของเขาก็คือการกำหนดแหล่งมลพิษที่ชัดเจนนะคะทั้งแหล่งมลพิษที่ อยู่กับที่แล้วก็แหล่งมลพิษที่ไม่แน่นอนนะคะแหล่งมลพิษที่อยู่กับที่แล้วก็เป็นแหล่งที่แน่นอนเนี่ยก็หมายถึงภาคการเกษตรภาคอุตสาหกรรมส่วนที่เป็นแหล่งที่ไม่แน่นอนก็คือทางภาคการขนส่งการบริการทั้งหลายนะคะก็คือเรามีการระบุสารเคมีสารมลพิษที่ชัดเจนแล้วก็แน่นอนถึงชนิดแล้วก็ปริมาณของเขานะคะแล้วก็ให้มีการจัดทำรายงานนะคะว่ามีครอบครองเท่าไหร่นำเข้ามาเท่าไหร่นะคะแล้วก็ใช้ในกระบวนการผลิตเท่าไหร่ปลดปล่อยออกไปสู่สิ่งแวดล้อมเนี่ยจำนวนเท่าไหร่แล้วก็ ใช้ ในการกำจัดเป็นอของเสียเนี่ยอีกเท่าไหร่ ค่ะหลักๆก็คือจะเป็นการจัดทำรายงานทั้งระบบนะคะแล้วก็เพื่อที่จะส่งให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือให้กรมควบคุมมลพิษเนี่ยเป็นผู้เปิดเผยข้อมูลเหล่านี้ต่อสาธารณะนะคะก็ในส่วนของการรายงานเนี่ยหากไม่มีการจัดทำรายงานส่งให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือแม้แต่มีการรายงานเป็นเท็จเราก็จะมีการระบุโทษไว้อย่างชัดเจนเพื่อที่จะป้องกันการกระทำผิดในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดไปแล้วนะคะในในวาระแรกนะคะก็ ในส่วนอีกส่วนหนึ่งที่น่าจะนำมาใช้ควบคู่กันไปก็คือร่าง พี อาร์ ที อาร์ ก็คือ พี อาร์ ที อาร์ หมายถึง Pollutant Release and Transfer Register นะคะก็คือเป็นการจัดทำรายงานแล้วก็เปิดเผยให้กับสาธารณชนได้รับทราบข้อมูลสารเคมีรวมถึงสารมลพิษดังกล่าว ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราวางแผนในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมได้นะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะมีการรายงานการปลดปล่อยแล้วก็การเคลื่อนย้ายสารเคมีเหล่านี้ทั้งทางอากาศทางดินแล้วก็ทางน้ำแต่ว่าในส่วนของพรบอากาศสะอาดเนี่ยก็จะเป็นเพียงแค่การควบคุม มลพิษที่จะขึ้นไปทางอากาศอย่างเดียวแต่ร่าง พี อาร์ ที อาร์ เนี่ยถ้าเรามีควบคู่กันไปเนี่ยสามารถจะบริหารจัดการได้ทั้งระบบค่ะ จริงๆในปัจจุบันนะนะคะหลายประเทศทั่วโลกนะคะตอนนี้กว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกก็มีการกำหนดใช้กฎหมายประเภทนี้ขึ้นเพื่อที่จะรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะคะก็ ถ้าบ้านเราเนี่ยได้มีการกำหนดใช้กฎหมายตัวนี้ขึ้นเนี่ย จะทำให้รัฐเนี่ยค่ะมีฐานข้อมูลสารเคมีแล้วก็สารมลพิษเนี่ยอยู่ในระบบทำให้รัฐเนี่ยสามารถวางแผนบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมได้นะคะในส่วนของภาคประชาชน ประชาชนเองก็จะได้มีส่วนร่วมในการเข้าไปตรวจสอบนะคะแล้วก็ได้รับรู้ข้อมูลถึงแหล่งมลพิษที่เขาอยู่ร่วมรอบๆตัวเขาเนี่ยเขาอยู่กับสารเคมีหรือสารมลพิษใดๆบ้างในส่วนของผู้ประกอบการเองนะคะก็จะเป็นการ เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการนะคะได้ มีการตรวจสอบ กระบวนการผลิตของตัวเองนะคะแล้วก็ได้เปิดเผยต่อสาธารณะ ได้ พิสูจน์ตัวเองในเรื่องของ การมีความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะแล้วก็เพื่อเป็น ธุรกิจที่จะยั่งยืนต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นเทรนด์ของโลกต่อไปด้วยค่ะ ร่างพระราชบัญญัตินะคะการรายงานการปลดปล่อยการเคลื่อนย้ายสารมลพิษสู่สิ่งแวดล้อมหรือ พี อาร์ ที อาร์ นะคะก็จะเปิดรับฟังให้ประชาชนทั่วๆไปนะคะได้เข้ามาศึกษาดูรายละเอียดของร่างกฎหมายนี้นะคะ เปิดโอกาสให้ทุกท่านได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะว่า ทุกๆท่านมีความคิดเห็นต่อร่างนี้อย่างไรนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นรวมถึงข้อเสนอแนะต่างๆผ่านเว็บไซต์ของรัฐสภาได้ค่ะ